กล้วยบ่จ้า กล้วยข้าวโพดกับไอ้บัว
ก็มี ทางไหนเนาะสู ปานมาได้กระโถกใหญ่ทะละ ได้อีหยังมาขายเนี่ย
หวี นี่เด้ นี่เด้ แล้วเบิ่งกล้วย
ว่าอยากเออ เฮ้อ บ่มี
สุกคาเคียพร้อม ผู้ใดได้กินแล้วผู้งามขึ้น 8 ปี 10 ปีเลยนะนี่เด้อ
แม่ป้าเอาแล้วล่ะเนี่ย แม่ป้าเอาแล้วเนี่ย แม่ป้าเอาแล้วเนี่ย เคียเนี่ย เอาแล้วเนี่ย
หมากบัวกับพ่อหมากบัวเด้อ หมากบัวนี่เกิดมาจากน้ำลึกเนี่ย เลิกเลิก ต้องมุดลงไปเอาไตล่างมันพู้นน่ะ บัดนี้งามคักอีหลี แล้วผู้ใดกินแล้วบัดเนี่ย สิงามอีก 20 ปีเลย เออ อีหลี เนี่ย สังเกตเบิ่งข่อยโลด ข่อยกิน
ได้มาเท่านี้ติละ
มีเท่านี้หนึ่ง
แม่ป้าเหมาหมดเลยเนี่ย แม่ป้าเหมาหมดเลยเนี่ย เหมาหมดเลย เออ
บาดนี้เด้อ
เออ
หมากเมากับพ่อหมากข้าวเมาเลยมึง คนผู้ฮ้ายบ่เป็นตากินนี่ นี่ ส่วนมาก
แสดงว่าแม่ป้ากินได้แม่นบ่ล่ะ
โอ้ย จักเหลียวข่อยบ่รู้แล้วว่าเจ้า
แสดงว่าแม่ป้ากินได้เด้อเนี่ย
คันคนผู้ดีเขาจังกินได้เบิ่งเด้อ
นี่แหละแม่ป้ากินน่ะ แนวอื่นแม่ป้ากินบ่ได้เด้อเนี่ยล่ะ
เนี่ย คนผู้ดี
แนวนี้ล่ะเนี่ยแม่ป้ากินได้อ่ะ แนวอื่นกินบ่ได้ ต้องแนวจังซี่
เจ้าฮู้บ่
เออ
เบิดนี่ข่อยบ่เอาหลายดอก 2,000 อีหลี คันเจ้าเสียใจว่า เจ้าผู้ฮ้าย เจ้าบ่ต้องมาเอานำข่อยเลยเด้อ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหา สำหรับแม่ป้าบ่เป็นหยัง มึงมีบาร์โค้ดบ่
บ่มีแล้ว บาร์โค้ดแม่
บ่เป็นหยัง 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 เดือนหน้าแม่ป้าจ่ายคือเก่า บ่เป็นหยัง โยกไปเลยล่ะ โยกเลย
บ่
โยกไปเฮียนแม่ป้าเลย
คันฮอดเดือนหน้าเจ้าบ่ต้องกิน เจ้าบ่ต้องกิน
ใช่
ว้าย
มีเงินจักบาทนี่
ว้าย คันซ่าอดเด้อ ซ่าอดเด้อ ซ่าอดเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว แม่ป้ามีอีกวิธีหนึ่ง ระวัง ระวัง ระวัง
แม่นหยังล่ะ
มีที่หนึ่ง ระวังนะ มึงเบิ่ง เบิ่ง
สแกนใส่
เออ นี่ เรียบร้อย ผ่านแล้วล่ะ ผ่านแล้ว โยกเข้าเฮียนแม่ป้าเลย โยกไปไว้เฮียนแม่ป้าเลยเนี่ย เอาหมดเนี่ย เอาหมดรถเนี่ย
บ่ สัญญาก่อน
เอา
สัญญา คันเจ้าผิดคำสัญญาเนี่ย ขอให้เจ้าผู้ฮ้ายเอา
เฮ้ย ผู้ฮ้ายจังได๋ สาธุเด้อ สันผู้ข้าผิดคำสัญญาเนี่ย คนผู้ฮ้ายทั้งหลงทั้งหลายเนี่ย ให้ลงกันเล่ไล่กับอันอีเฉยเด้อ
โอ้ย กูไปก่อนเด้อ คันสิวางเสร็จ ไปมีเอง บ่ขายแล้ว กูบ่ขายแล้ว คันเป็นจังซี่ เฮ้อ มันมาว่าเจ๊นี่